Microlife NC150BT จุดเด่น เขาสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Microlife Connected Health แล้วเราสามารถดาวน์โหลดข้อมูลจากตัวเครื่องเข้าสู่แอปพลิเคชันของ Microlife ได้ ในการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ จะต้องรองรับบลูทูธที่เวอร์ชั่นสูงกว่า 4.2 ผู้ลูกค้าสามารถเลือกเชื่อมต่อได้ผ่านทั้ง Play Store หรือว่า App Store นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการทดสอบผ่านตัว Android Play Store นะครับลำดับแรกคุณลูกค้าเปิดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ เลือก Play Store นะครับ เลือกติดตั้งนะครับ ให้เราคีย์ Microlife Connected Health ขึ้นมานะครับแล้วเลือกแอปพลิเคชัน Microlife Connected Health แล้วเลือกติดตั้ง ครับเมื่อเครื่องติดตั้งเรียบร้อยแล้วจะขึ้นว่าติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับ ให้เปิดแอปพลิเคชัน อันนี้ให้เราเลือกเข้าถึงนะครับ ขณะใช้แอปพลิเคชัน ขณะใช้แอปพลิเคชันเลือกอนุญาตนะครับ เมื่อเราเข้าถึงอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ แอปพลิเคชันจะโชว์ที่หน้านี้ก่อน ให้เราสไลด์เลือกไปที่หน้าสุดท้าย นะครับ จะเจอคำว่า Privacy Mode ให้เราเลือกไปตั้งค่าที่ Privacy Mode ก่อน กด 1 ครั้ง เครื่องจะถามเราว่าให้เรา confirm หรือเปล่า กด confirm อนุญาตให้สื่อเข้าถึงอุปกรณ์ไหม กดอนุญาต เมื่อเรา อนุญาตเรียบร้อย เครื่องจะมาที่หน้านี้ของแอปพลิเคชัน เสร็จแล้วให้ลูกค้าเลื่อนไปที่ ตัววัดอุณหภูมิ ซึ่งจะเป็นเครื่องหมายนี้ เสร็จแล้วกดบวกเพื่อทำการตั้งค่าตัวเครื่อง เครื่องจะให้ตั้งชื่อกับวันที่พิมพ์ทดสอบเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ test แล้วเลือกวันที่ วันที่ให้เลือกเป็นวันณปัจจุบันนะครับ ที่ทำการแชร์ข้อมูล เลือกชื่อกับวันที่เรียบร้อยให้กด save ที่มุมขวาด้านบน เครื่องก็จะกลับเข้าสู่หน้าต่างนี้ หลังจากนั้นให้เรา นำเครื่อง 150BT ของเรากดเปิดขึ้นมา สังเกตนะครับ เปิดเขาจะมีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่ที่มุมนี้ เมื่อเปิดเครื่องเรียบร้อย เครื่องจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธให้โดยอัตโนมัติ ให้เราทำการเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเครื่องเจอกันแล้วหรือยัง ระหว่างนี้อาจจะต้องรอนิดนึงครับ เห็นไหมครับ สักครู่หนึ่งถ้าเขาเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว สัญลักษณ์ NC150BT จะขึ้นที่เครื่องโทรศัพท์มือถือ แจ้งว่าเขาหากันเจอแล้ว คือทำการเชื่อมต่อกันเรียบร้อย หลังจากนั้นคุณลูกค้าให้ทำการวัด เครื่องจะให้เรา confirm นะครับ เรากด confirm อันนี้ 35.6 เครื่องก็จะโชว์ครั้งล่าสุดเข้ามาที่แอปพลิเคชัน 35.6 ส่วนลำดับที่วัดก่อนหน้านี้ก็จะโชว์ด้านล่าง ทุกๆ ครั้งหลังการวัดนะครับ เครื่องจะถ่ายโอนข้อมูลเข้ามาในช่วงที่เราเปิดแอปพลิเคชัน อันนี้ผม test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างการถ่ายโอนข้อมูลบลูทูธสัญลักษณ์บลูทูธเขาจะกระพริบและเขาจะให้เราเลือก confirm ทุกครั้ง พอเรา confirm ฮะค่าล่าสุด 35.6 ลงมา อันนี้ครั้งก่อนหน้านี้ 35.6 และครั้งก่อนหน้านี้ 36
Microlife, a partner for people, for life.